สวัสดีพี่น้องชาว IT ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเรียกใช้การสแกนไวรัสจาก TrustPort USB Antivirus นะครับผมก็คือเมื่อคลิปที่แล้วเราได้ทำการสร้างตัว TrustPort USB Antivirus ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้งานนะครับผม เงื่อนไขนะครับของการใช้งาน TrustPort USB Antivirus นะครับก็คือ ในเครื่องที่เราจะทำการใช้เนี่ย ต้องไม่ลงตัว TrustPort Antivirus ไว้นะครับผม เพราะถ้าเกิดว่าลงตัว TrustPort Antivirus ไว้นะครับ ก็จะมองว่าฟีเจอร์นี้มีการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้งานตัว TrustPort USB Antivirus ได้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องทำการเสียบ USB ที่ทำการ Gen Antivirus ไว้แล้วนะครับผม เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อเสียบเข้าแล้วนะครับผม เราก็เข้าไปที่ My Computer นะครับ My Computer นะครับ แล้วก็เลือก USB ที่เราทำการเสียบเข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับผม ด้านในนะครับจะมีไอคอนของ TrustPort Antivirus นะครับ .exe นะครับอยู่นะครับ ดับเบิลคลิกครับ เมื่อดับเบิลคลิกแล้วนะครับผม ไอคอนของ TrustPort USB Antivirus นะครับ ก็จะอยู่ตรงด้านล่างขวามือนะครับผมดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกนะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่าง interface ของ TrustPort USB Antivirus นะครับผม ในส่วนของ interface การใช้งานนะครับผม ก็จะมีฟีเจอร์นะครับ ฟีเจอร์ของการสแกนนะครับผม Show Quarantine นะครับ Show Log การอัปเดตนะครับผม ในส่วนของฟีเจอร์ที่ขาดไปก็คือ Real Time นะครับ TrustPort USB Antivirus นะครับ ก็จะไม่มี Real Time นะครับผม โอเค ในส่วนของสแกน การสแกนนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะสแกนแบบไหนนะครับ Quick Scan Scan All Disk Scan Local Disk หรือว่าสแกนแบบอื่นๆนะครับ สามารถเลือกเองได้นะครับผม Show Quarantine นะครับ ก็คือการ แสดง Quarantine นะครับ ที่ได้ทำการกักไวรัสไว้นะครับผม เราก็สามารถเข้ามาดูตรง Quarantine นะครับ ในส่วนของ log นะครับ ใน log ก็จะมี การแสดงนะครับ log ของ on demand scan นะครับผม การอัปเดตนะครับผมอัปเดตผ่าน USB นะครับ Antivirus นะครับ หรือว่า ระบบของ Antivirus ของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของ TrustPort USB Antivirus นะครับท่านสามารถที่จะกดอัปเดตได้เลยนะครับโดยที่ ไม่ต้องทำผ่านตัวที่เจนมานะครับสามารถอัปเดตผ่านตัว USB ได้เลยนะครับถ้าเครื่องที่เราไปเสียบเนี่ยทำการต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะกด อัปเดตได้เลยนะครับผม ในส่วนของ การแนะนำการ ใช้งาน TrustPort USB Antivirus ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ